ไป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  เลือดเหลือกระต่อยเดียวเนี่ย
จนสึนามิมาเราก็จะใส่หมวกกลับคืน
หมวกศักดิ์สิทธิ์
มันก็ตึง
เงินเหลือสองอ่ะ
เก็บเงินก่อน
เงินเรามี143
รวยเกิน
ติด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 
ขอ
ติดติด
อุ้ยอยู่ดีๆเงินลอยมาชนหน้าเลยเนี่ย
เหรอ
เงินอยู่ดีๆเงินก็ลอยมาชนหน้า อู้ได้เงิน120แล้วอ่ะโอ้โห
เอ้ยสึนามิมา
เราจะถึงกลับไปสู่สวรรค์
เราจะไม่ท้อถอย ใส่ใส่ใส่โอ้ยทำไมใส่หมวกไม่ทันใส่หมวกไม่ทัน
กลับ
เออ
โคตรใหญ่อ่ะ
ไปสู่สวรรค์ กลับไปที่เดิมโอ้
อันนี้มันต้องเติมหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้เติมมันสามารถกดได้
อันนี้ต้องเติม
เฮ้ยต่อยได้ต่อยได้ต่อยเลยต่อยต่อยเฮ้ย
อู้เราจะใส่หมวก เราจะใส่สึนามิเอื้อเอื้อมาดิครับเอื้อ
ต่อยต่อยไหมต่อยไหม
มา
ต่อย
เออเขามีหมวก
ดิมาดิ
ต่อย
เว้ยเขา
ลุก
โอ้ย
มีหมวก
เอ้ยเอื้อเอื้อ
เออวะเนี่ย
มีหมวกเอง
มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยมีแทมโบลีนด้วย
มีหมวก
ร้านค้านี่มันขายทุกอย่าง
เฮ้ยเราจะซื้อเทพเจ้าทอ เราจะซื้อคาถาของพ่อมดเฮ้ยแต่มันต้องเสียกี่บาทนะ
200
โหเรามีแค่150จะเอาไปแตะขอบฟ้า
เขาทำยังไงให้เป็นผลพาวะอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไป let's go มันต้องเติม
จริงเหรอเติมเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจอที่ลับอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ไม่หมวกขอเต็มหน่อย
เจอต้นไม้ มันซื้อได้ทุกอย่างเลยเนี่ยของที่วางอยู่เนี่ยมันสามารถซื้อได้นะเนี่ย
หมวกช่วยชีวิตจาน
ซื้อ
เพื่อทำไมใช้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
หนึ่งอันโอ้ย เอ้าตายของหาย อ้าว
พีม
อ๋อของไม่หายของไม่หาย
พีมพีมพีม ไอ้หมวกโคตรดีอ่ะหมวก
ฮะ
ดูสิ
โคตรดีอ่ะ สึนามิโคตรใหญ่เดินผ่านได้อ่ะ
เนี่ยมีคนใช้ผลพาอีกแล้ว
เกินนะครับ
พวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่น่าจะอยู่ตรงกลางๆมั้ง เออถึงกลาง
อ
โอ้ย
ืม เอาถอดหมวกไม่ได้เอาถอดละ
เฮ้ยทำไมพายเรือแล้วมันช้า วิ่งยังไวกว่า
โอ้ยไม่ละคลื่นสึนามิ
เฮ้ยไวแล้วไวแล้ว
คลื่นสึนามิพิมพ์นายเดสมอรี่ด้วย
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรวะ
ปู มเฮ้ยไม่สะทกสะท้านว่ะ
มีหมวกเว้ยเขามีหมวกเขามีหมวกอะไรงั้น
เก็บเงินก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยนายยังเอาอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยสึนา
ยังเอาเฮ้ยยังเอาอือหือยังเอาอือหือกระโดดหลบ
มิสึนามิ เฮ้ยโคตรไวเฮ้ยทำไมไวจัง
เฮ้ยนายไวเกินเราวิ่งตามนายอยู่เนี่ย ตัวเหลืองๆเนี่ย
ขอ
ติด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 
โอ้โหไปโคตรไกลเลย
เฮ้ยทำไมไวจังเลยอะ
ไปโคตรไกลเลย
เฮ้ยทำไมไวจังเลยตอนแรกไม่ไวขนาดนี้นะเว้ย
นายมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ซื้ออ้าว
ไปถึงช้าจังวะ ไอ้ปิ้นอยู่ไหนเนี่ย
เรามีเงินอยู่294เราจะซื้อหอกของทอ
อยู่ถ้ำ
มาแล้ว
เอ้ยซื้อหอก
ไม่เป็นไรฉันไม่หม
ตามกูเข้าไปตามกูเข้าไป
วกอันแข็งแกร่ง หมวกอันโคตรแข็ง
เออตามกูเข้าไปดิตามกูเข้าไป
โอ้ยถอดดีถอดถอด
นี่เราได้คาถาแล้วเราได้หอกของซุด
หอกของพอโตซุด
ยายิ ตีเอเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นผลพระวะ
<laughs> มันไม่ใช่ผลพระหรอก
เฮ้ย บอกด้วยว่ามันคือผลพระ เฮ้ยมันคือผลพระมี่
จริงเหรอ
ฉันกลายเป็นผลพระ
เอ๊ะเขาผ่านอุโมงค์นี้แล้ว ขึ้นเขาขึ้น
มี่เรากลายเป็นผลพระแล้วมี่ดูดิ
เฮ้ย เก
ติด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 ิติด
ิน เก น
เฮ้ย
เฮ้ยมันสะทกสะท้านโดนน้ำก็ไม่เป็นไร ติดติดอ้าว
นั่นไงพระหาย
หายแล้ว
พระหาย
เอื้อ
เออเออ
เขาออกมาจากรูพิมพ์
พระหาย
เขาออกมา ทะเลทรายเขาออกมาจากน้ำของทะเลทราย
เฮ้ยต้องเสกพลังไหม ต้องเสกพลังไหมอย่ายิเซอายี กับปูดีไอฮ่า
มันเสกได้ไม่จำกัดเหรอวะ
เอโมอา
มันเสกได้ไม่จำกัดเหรอ
อี เอื้อ
เขาอยู่คนเดียวว่ะ
ใช่
เขาเต็มเขาเต็ม
ใช่ ผลพระ ติดติดติด
เขาออกมาคนเดียวว่ะ
เฮ้ยมันเสกได้ไม่จำกัดเหรออย่างเทพ
ติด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  ใช่เฮ้ยเราจะไปถึงฝั่งฝันแล้วเร็วกว่าเรือล้านเท่า
เขาเห็นพวกเอง
หรือว่าเรือเร็วกว่า
ด้วยอ่ะ
ติด ติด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 
เฮ้ยไอพีมอย่างโกงเลย
เราจะถึงแล้ว โอ้ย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  ใช่ไหมผมพระไหม พระเยซูอาเยอาเจ
บอกพีมเป็นบ้าละ
พระจงประทาน
ไม่ใครเห็นเขาอ่ะ
อยู่ดีๆก็
ข้า
it's to us
ให้ ข้าได้กลายเป็นผลพระแบบตัว
away
จ้า
ไม่มีใครเห็นเขา ไม่ใครเขาอ่ะเขาอยู่อ่ะ
กลายเป็นผลพระ อ้าว
โอ้โหเจอคนขี่เรือ
ยิ้ม
อ้าว
ยิ้มไม่ได้บอกเว้ย
อ้าวทำไมเราเป็นผลพระให้เราตายวะ
พาสู้ชีวิต
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เขาไม่เห็น มีสักลูกเลย
โอ้โหคลื่นสึนามิขนาดโคตรยักษ์
ใช้
เขาไม่เห็น
อือหือไม่เป็นไร
มีสักลูกเลย
ใช้ผลพระ
อันนี้อยู่ไหนไม่เห็นนี้
แต่มันทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราใช้ผลพระ
เราใช้
เราเป็น
เขาออก
หมวก
พระเจ้า
มาจากรูพีเธอแล้วอ่ะ
<laughs> หมวกที่ไม่ตรงหัว
นี่ ทำอาร์ต
ของเราอ้าวผ่าตาย เฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนฟ้าผ่าตาย
พิม
มันมีโอกาส50-50ที่จะโดนฟืออ่ะ
เขาอ่ะ เขาอ่ะไม่เห็นมีสักลูกเลย
ที่จะโดนฟูฟูฟู
ไม่ เห็นสักลูกอ่ะเออ
โอกาส50-50ที่จะโดนฟ้าฟ้าฝ่า
บอกเลย
ยา
ขอชนะโดย
ฉันคือเจ้า
ไม่โดนสึนามิ
ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์
ยา
เข้าไปยังไงอ่ะ
ทรมาน
เราซื้อยาบำรุงหัวใจโอ้โหวิ่งโคตรไวมี่ ยาเยชาดีโอเค
วิ่งโคตรไวจนตาย
เราได้ยาวิ่งไวเราก็เกิดตาย เจนดี
เฮ้ยเฮ้ยเองช่วยเขาหน่อยเขาหาทางเข้าไม่
พวกเราต้องสู้
แล้ว
เจอ
ชีวิตเว้ย
ทำไมมัน ได้วะ
เองช่วยเขาหน่อยเขาหาทางเข้าไม่เจอ
ทำไม เด็กกูเย่วีเซวี
หาทางเข้าอะไร
พลังที่พระเจ้ามอบให้เรา
จะไว เขาบอกตัวเอง
นายหันมาข้างหลังดิแม่
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เราจะเป็นเทพทูแล้ว
เทพซุดโดนฟ้าผ่าตาย
เอเชียดี เมนนิโอเอ็นลีโอมาริโอโซไซเบอร์เยี่ย
เฮ้ย
เย่ ดื้อดื้อดื้อพี่ดูเราดิ
เฮ้ยอย่างเทพอย่างเทพโอ้โหผล
ยอด
ไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ
พระผลพระ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นสึนามิมา
เฮ้ยมันมีโอกาส
ขอด้วยรอ
ขึ้นสึนามิโอ้โห
ประตูทางเข้ามันปิดอยู่แล้ว
มี มันมีโอกาส50-50ที่เราจะกลายเป็นพระเจ้าแล้วเราก็จะตาย นี่สอง
โอ้ไม่โอ้ไม
เฮ้ยมา
น้ำยา
่เอ้ยหือดีนะเข้าทัน
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงมันเข้ารูได้มันเข้ารูได้ละ
เราเป็นพระเจ้าเราตึง
มันเข้ารูได้ละ นี่ไงเราออกมาละ
นี่นายอย่าไปนี่ นายจะอย่าไปนี่เชื่อ
นี่ไง ทำไมเราจะไปไม่ได้ มันเขียนว่า warning อะไรก็ไม่รู้
นาย
the face are full ตุ๊ดตุ๊ด
เย่เราชนะแล้วมี่
เฮ้ยเอาว่ะไอพีมเอาว่ะ
ยู มันได้ประโยชน์ไหมนะ เราจะใช้พลังของพระเจ้า พระเจ้าได้มอบพลังนี้ให้มานายปิดคลิปเรียงไง
ยัง เราต้องไปถึงให้ได้ถึงฝั่งฝัน
อ๋อ ยาฉันขอให้ได้พลังของพระเจ้าโอ้
นี่ไงถึงแล้วนี่ไงถึงละ
ใช้พลังพระเจ้าได้ตายต่อหน้าต่อตาเลยมี่ กูว่าตาย
<laughs> พลังพระเจ้าจะตายเอ๊ะฟังนะคำอธิบายของหอนี้
กูว่าละ
ใช้ได้10ฮะใช้ได้10หรือ70วะ ใช้ได้10ครั้งโอกาส50-50ที่คุณจะได้พลังและหรือคุณจะตายแค่นั้นแหละ
ไม่กลัวเลยเขาไม่กลัวเลยแล้วเขานอกจากเขาบอก
คาถาเราหายไปไหนแล้ววะ
มันใช้ได้10ครั้งเหรอวะ
นี่คา
นี่เราจะแปลงร่างเป็นผลพระ
ถาเราหาย
แน่
ผลพระฟ้าผ่าหัวแตกตาย
นายอาจจะได้พลัง
เอ้าค้างเกิดอาการค้างนะครับจังหวะนี้เกิดอาการค้าง
นายอาจจะได้พลังก็ได้มี่
เฮ้ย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  ได้พลังหรือเปล่า จ้า
นี่แก แกเป็นใครกันแน่
กูไงพระเจ้า
เฮ้ยได้พลังมาผลพระโอ้โหโคตรไวเป็นแฟด
ยาฮะ อิชาชาเอโมฮะเฮ้ยทำไมเราเดิน
<laughs> โคตรตลกเลยพระบ่มีคอ
เออ
พระคอหาย โอ้ไม่นะสึนามิอันเออเหลอมันจะฆ่าฉันแล้ว
วิงกา
โอ้ไม่ฉันต้อง